มาพี่น้องกินข้าวไปจ้ะนี่ กินข้าวค่ะ จานค่ะอยากมีจานสวย เดี๋ยวลงวิดีเดี๋ยวลงอันเฟซเพิ่นให้นะคะจานเพิ่นงามดีอยู่ คือจังขอบอกก่อนนะคะ สิเป็นลาย เขาสิกินจานกินถ้วยเป็นบ่วงเป็นหยังเขาก็กินได้อีหยังหมด บ่ได้หมายความว่า จะต้องมากินจานหรือถ้วยแบบใดงามบ่งาม แต่แม่หนูนาแค่บอกว่าแค่อธิบายให้ฟังว่า จานเพิ่นสวยดี มันเป็นเซตมันงาม เฮากินอยู่นำบ้านนำหยังเฮามันก็เป็นถ้วย มันเป็นซุปเปอร์แวร์มันบ่มันแตกยาก มันก็ใส่สบาย มันก็โอเคงามงามอยู่งามค่ะ งามขอบคุณหลายๆเพิ่นส่งมาให้เพิ่นส่งให้ปีใหม่ ของขวัญเพิ่นอยู่ภูเก็ต ป่นปลา เอาใส่กินนำบ้านเฮา มีแขกหยังมาหาก็งามข้าวเหนียวพี่น้อง สิเว้าเรื่องข้าวเหนียวให้ฟัง ข้าวเหนียวบางร้านนะคะร้านไทยบางร้านเนี่ย เพิ่นสิเอาข้าวเหนียวมาขายพวกเขาให้คนไทยอยู่เมืองนอกกิน เขาแบบราคาถูกนะคะ มาขาย เพิ่นก็ได้กำไรแม่นบ่เข้าใจเพิ่น มันก็เลยได้ แบบว่าของข้าวเหนียวเหนียวคัก บางทีเขาก็บ่ได้ไปสรรหาไปหาซื้อแต่ข้าวเด้พี่น้องเนาะ มันก็สิมียี่ห้อดีอยู่แหละแต่บางทีเขาก็บ่ได้ไปร้านแบบว่าก็ต้องไปซื้อแต่ข้าว แต่นี่หมายพูดกว้างๆให้ฟัง ล้างแล้วเด้อบักเขือ กินแบบนี้บ่หั่น กินแบบนี้มันเฮ็ดให้คนชวนอยากกินนำพร้อมเด้พี่น้อง บักสะตอบักลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าบักเหินฟ้าเขาเอิ้น <laughs> แฟนคลับบักเบ้นี่เอิ้นบักเหินฟ้า <laughs> ขม ขมเป็นตาหน่าย หาเงินกินแต่บักกอ กับผักไทยข่อยผักอีตู่ ล้างแล้วเด้อค่ะ มันมีความสุขพี่น้อง อยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกนี่ ได้เฮ็ดงาน มีงานทำ เรามีความสุขค่ะ ถ้าบ่มีงานเฮ็ดน่ะ คือบ่มีความสุข มีความทุกข์ ชีวิตคนอยู่เมืองนอก ประเทศที่เขาเจริญแล้ว เขาเฮ็ดแต่งาน โทษที ประเทศที่เขาเจริญแล้ว เขาพากันเฮ็ดแต่งาน หัวสมองเขาบ่มีหยังงี่เง่า เฮ็ดแต่งานกัน ชีวิตเป็นสเต็ป บ่มีของฟรีอยู่เมืองนอกพี่น้อง นำบ้านเฮา ของฟรีมีเด้อเนาะค่ะเนาะ ซื้อผักซื้อหญ้า อิหยังกินเฮาก็ได้ เหลืออันเดียวเลยเนี่ย พริกหยวก คนมักข่อยก็ขอให้แซ่บๆ เด้อ ไข่ ไข่ข่อยก็บ่กินไข่แดงเด้พี่น้อง ข่อยย้านมันอ้วน นิดหน่อยๆ เสียดสีได้อยู่ จะกินไข่แดง บ่เอาเลย เอาได้ไหมคะคุณนายคะ ตาเดียกตาควงใส่แม่แล้ว สูนหลาย คันเฮากินข้าวบ่เอา เพิ่นกินแล้วสามรอบ แกะเองนะ ไป อีตู่ ข้อยสิไปซื้อผักขาไปภาคเหนืออยู่ มื้ออื่นข้อยไปภาคเหนือ อาทิตย์นี้บ่ได้เฮ็ดงานด้วยจ้ะ บ่สำบาย ไปทำงานไม่ได้ ที่เนี่ย ทำงานร้านอาหาร ไปทำงาน ไปขี้มูก ขี้หู ขี้ตา ใส่ร้านอาหารก็บ่ได้ เขาตรวจเด้พี่น้องอยู่นี่ ถ้าลูกค้าเป็นอีหยังมา คนที่เป็นเจ้าของร้านถึงขั้นปิดร้านอาหารธุรกิจได้เลย ร้านเรื่องอาหารเขา เฮ้ย แฟนคลับส่งเงินมาให้ข่อยกินผัก ข่อยเอาให้อีแม่ข่อยเฮ็ดบุญหมดแล้ววันที่ 6 เดือนที่แล้วเนาะ ทุกบาททุกสตางค์เลยที่ส่งมาให้ข่อยกินผักนะ ข่อยให้แม่ข่อยหมด ทำบุญ เพิ่นเป็นผู้เฒ่า เพิ่น 60 กว่าปีแล้ว เพิ่นสิไปถ่ายรูปอิหยังมาให้เบิ่งบ่เป็นดอกพี่น้อง แต่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเจ้าให้ข่อยเนี่ย ทำบุญหมดทุกบาททุกสตางค์ น้องที่อยู่เมืองนอก เขาส่งเงินมาให้หลายคนคัก อยู่เมืองไทยเฮาก็คือกัน ครอบครัวบางครอบครัวเพิ่นบ่กินผักไงคะ เพิ่นเฮากินผักเพิ่นดีใจซี้นะ เพิ่นอยากให้เฮากินผัก เพิ่นมีความสุข ครอบครัวเพิ่นก็พากันกินผักหมดจั่งซี้นะ ขนาดบ่สำบายยังสู้ตายเลย <laughs> มือ บ่ มันบ่คาวมันก็แซ่บปลา ถ้าปลามีกลิ่นแบบมันไปบ่ได้ ไปบ่ไหว ข่อยเด้ ข่อยเป็น ข้าวก็เหนียวพี่น้อง ข่อยก็กินข้าวเหนียวเลย พวกเจ้าเบิ่ง อิ่มแล้วค่ะ อิ่มคักๆ พี่น้องเอ้ย คักๆ เลย ข่อยขาดอีหยังมาเนี่ย ข่อยขาดต้นหอมหน่อย ต้นหอมหน่อย ไทยเฮา ยาวๆ กิน สดกิน แซ่บหลาย บักสะตอเหลือสองหน่วย มื้อนี้กินไปแล้วหน่วยหนึ่งพี่น้อง ไปแล้ว แซ่บๆ เลยจ้ะ จับๆ จบๆ <laughs> กินกับส้มผักเนาะ ข่อยสิคั่นส้มผักอีกอยู่ ส้มผักกับหน่อไม้ โอ๊ย กล้องก็เต้น ป่นปลา ไปแล้วจ้ะ ช่องยูทูบข่อยก็หนูนาสวีเดนเป็นภาษาอังกฤษเด้อค่ะ นี่แหละช่องยูทูบของยายนี้ หนูนาสวีเดน เป็นภาษาอังกฤษ NOONA กับสวีเดนไปเลย หนูนาสวีเดน นั่นแหละ เพราะว่าคนถามมาหลายนะ ข่อยก็บอก ไปแล้วจ้ะ จุ๊บๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ